Kinetic Power Station คือเครื่องสำรองไฟและสามารถผลิตไฟฟ้าได้ในตัวด้วยระบบไขลาน เริ่มจากการเปิดสวิตช์ Main Power นี่คือจอแสดงระดับแบตเตอรี่ และจอแสดงผลการผลิตไฟฟ้าจากเจเนเรเตอร์ระบบไขลาน ต่อจากนั้นเราจะเริ่มทำการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยระบบไขลาน โดยการหมุนก้านหมุนนี้ทวนเข็มนาฬิกาจำนวนทั้งหมด 9 รอบ พอทำการหมุนครบจำนวน 9 รอบแล้ว ระบบภายในก็จะทำงาน เปลี่ยนพลังงานจลน์เป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยเจเนเรเตอร์ ต่อจากนั้นให้เรามาดูที่จอแสดงผลการผลิตกระแสไฟฟ้า จะเห็นได้ว่าแรงดันไฟฟ้าได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหยุดนิ่งอยู่ที่ 12.7 โวลต์ เราจะสังเกตเห็นว่าแรงดันไฟฟ้าที่เจเนเรเตอร์ผลิตได้นั้นคงที่ 12.7 โวลต์ เมื่อเจเนเรเตอร์เริ่มหมุนช้าลง แรงดันไฟฟ้าก็จะเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ให้เราเริ่มทำการไขลานใหม่อีกครั้ง หรือตามต้องการ ซึ่งสามารถหมุนได้อย่างต่อเนื่องเมื่อแรงดันลดลง ระยะเวลาการทำงานของเจเนเรเตอร์นั้นจะสามารถทำงานได้นานหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแหล่งพลังงานจลน์ด้วย มาดูในส่วนของการทำงานภายใน เราจะมองเห็นการทำงานของกลไกฟันเฟืองที่ทำงานอย่างลงตัว ส่งกำลังการหมุนไปยังเจเนเรเตอร์ผลิตกระแสไฟฟ้า ถาดทรงกลมสีขาวที่เห็นนี้ก็คือเจเนเรเตอร์ผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อไป คือสวิตช์ควบคุมเครื่องเล่นบลูทูธ และด้านบนคือสวิตช์ควบคุม Power Amp ขยายเสียง พร้อมทั้งมีลำโพง ด้านซ้ายและด้านขวา ไฟ LED ฉุกเฉิน ควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบรีโมทคอนโทรล ควบคุมการเปิดปิดได้ในระยะไกล 3-5 เมตร ต่อไป คือสวิตช์ควบคุมในส่วนระบบไฟ 12 โวลต์ มีจุดเชื่อมต่อแจ็ค DC จำนวน 3 จุด นำหลอดไฟ DC 12 โวลต์ มาต่อได้ทั้ง 3 จุดนี้ เริ่มจากจุดที่ 1 ต่อไปก็จุดที่ 2 และสุดท้าย ก็จุดที่ 3 ต่อไปก็คือจุดเชื่อมต่อไฟ 5 โวลต์ มี USB 2 จุดและ Type C 2 จุด สามารถต่อพัดลมขนาดเล็กได้ สมาร์ทโฟน Power Bank และอุปกรณ์อื่น ๆ ต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบไฟ DC ขนาดใหญ่ 12 โวลต์ อาจจะเป็นหลอดไฟ พัดลม DC 12 โวลต์ ทีวี LCD ที่รองรับไฟ DC 12 โวลต์ สว่านไร้สาย อุปกรณ์ที่รองรับไฟ 12 โวลต์ DC ทุกชนิด ต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของอินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่แปลงไฟ DC 12 โวลต์ ให้เป็นไฟ AC 220 โวลต์ ซึ่งสามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปได้ เช่นพัดลม ทีวี ตู้เย็น วิทยุ คอมพิวเตอร์ เครื่องซักผ้า แต่ต้องไม่เกินกำลังไฟที่อินเวอร์เตอร์รองรับได้ หากต้องใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังวัตต์สูงต้องเพิ่มขนาดและความจุของแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์ให้สูงขึ้น เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับอินเวอร์เตอร์ ต่อไป คือ charger ควบคุมการชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์หรือจากการชาร์จจากไฟบ้าน เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับแบตเตอรี่ เราจะทดสอบการชาร์จ โดยการชาร์จจากอะแดปเตอร์ โดยการปรับแรงดันไฟ DC ไปที่ 13.5 โวลต์ ที่ช่องเสียบ แล้วดูที่จอแสดงผล จะเห็นถึงการควบคุมการชาร์จด้วย Control Charger อย่างปลอดภัย และนี่คือ คุณสมบัติและการใช้งานเบื้องต้นของ Kinetic Power Station พลังงานสะอาดพลังงานเพื่อคุณ